ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 592 ตอน หลวงปู่สวงมาเตือนสิ่งติดค้างในอดีต จากเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาของคุณเหมียว ที่ไม่เคยมีความศรัทธาใดๆเลย จนกระทั่งคลิปของหลวงปู่สวงเด้งขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์อย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้คุณเหมียวต้องเปิดดู และเริ่มศึกษาประวัติของหลวงปู่สวงจากนั้นมา เมื่อได้ศึกษาประวัติของหลวงปู่สวงแล้ว เธอถึงขนาดที่ไปเช่าบูชารูปหล่อลอยองค์หลวงปู่สวงจากวัดกมร ซึ่งในตอนนั้นเธอเริ่มมีความศรัทธาในตัวหลวงปู่สวงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อเธอขออะไร หลวงปู่สวงก็จะมาบอกเธอผ่านความฝันโดยตลอด ดังเรื่องราวท้ายคลิปที่แล้ว ที่หลวงปู่สวงได้มาเตือนเธอในความฝัน ถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว แม้แต่ตัวเธอเอง ก็ลืมเรื่องราวนั้นไปแล้ว เรามารับฟังกันว่า เรื่องราวในอดีตที่เธอลืมเลือนไปแล้ว จนหลวงปู่สวงต้องมาเตือนเธอนั้นเป็นอย่างไร เรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ
ก็นั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จหนูก็นั่งสมาธิในหัวหนูน่ะมันก็ผุด เห็นเพื่อนตอนเรียนอยู่ม.1 แล้วก็เห็นเงินก้อนนั้น <laughs> หนูร้องไห้เลยขนลุกแล้วหนูก็นั่งร้องไห้เลย
มันตีหมายความว่าไง
คือหนูแล้วแค่นั้นหนูก็รู้แล้ว
ว่า
หนูไม่เคย ตอนที่หนูอยู่ม.1 น่ะ ตอนที่หนูอยู่ม.1 เนาะ คือ หนูนะเก็บเงินของเพื่อนได้ แต่หนูก็รู้ว่าเงินใครแต่หนูไม่คืนเขา
เหรอ
ใช่หนูไม่คืนเขา
เยอะไหมเยอะไหม
ประมาณ230 บาท230 บาทเองนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นกรรม ทำให้หนูได้เจอขนาดนี้แค่เงินแค่นั้นเอง แล้วทีนี้เราคิดว่าเงินแค่นั้นแต่ว่าตอนนั้นเนาะเด็กม.1 นี้นะ แล้ว20 ปีที่แล้วเนาะ22 ปีที่แล้ว
เยอะนะ
มันเยอะนะคะมันเยอะแต่เหมือนหนูก็ยังคิดไม่ได้ไงตอนนั้นมีแต่อยากได้ แล้วทีนี้นะ หนูก็เลย บอกหลวงปู่ว่าถ้าหนูได้กลับเมืองไทยนะ หนูจะเอาคืนเขาหนู จะติดต่อหาเพื่อนเพราะว่ามันตั้งแต่ม.1แล้วหนูก็ย้ายโรงเรียนหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะหาเขาเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้แล้วก็จะเจอไหมเนี่ย
เจอ
เอ้ย
แล้วค่ะ
เจอแล้วเหรอ
<chuckles>
เออ
ก่อนหน้านี้ประมาณ2 อาทิตย์นะ
เออเหรอ
หนูก็ คือหนูบูชา แผ่นบัตร ATM ของหลวงปู่กับพี่น้อยมาค่ะ
อ๋อเหรอน้อยนครนนท์นะ
แล้วทีนี้ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ให้หลานส่งมาให้อีกทีนึงก็ได้รับวันนั้นได้รับวันนั้น
อืม
ได้รับวัน
อืม
ที่หนูจะติดต่อเพื่อนได้อะค่ะ
เหรอ
วันเดียวกัน
อื
แล้วหนูก็เลยบอกว่าได้รับหลวงปู่มาแล้วเนาะหนูก็เลย
ม
สวดมนต์ไหว้พระแล้วหนูก็ คุยกับหลวงปู่ว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่รอแล้วหลวงปู่หนูไม่รอให้หนูกลับเมืองไทยแล้ว
อืม
หนูอยากใช้หนี้เขาให้หมดหนูไม่อยากมีเศษกรรมติดค้างกับใคร
อืม
ถ้าเพื่อนหนูคนนี้น่ะเขายังมีชีวิตอยู่
อืม
ก็ขอให้หนูหาเขาเจออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้ววันนั้นวันต่อวันคืนนั้นเลยค่ะคือหนูก็คุยกับเพื่อนสนิทที่สมัยเรียนตอนนั้นแล้วให้เขาหาช่วยเขาก็ส่ง
อืม อืม
Facebook ของเพื่อนหนูมาของ
เหรอ
เดี่ยวมา
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะผู้หญิงผู้ชาย
ว่านี่คนนี้ใช่ไหม ผู้ชาย
ฮะ
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายเหรออ๋อ
ผู้ชายค่ะ ใช่ค่ะ ผู้ชายแล้วทีนี้
แล้ว ตอนนี้ก็ทำอะไรอ่ะเออ
อืม ตอนนี้เขาอยู่เมืองไทยเขาขับรถส่งของค่ะ
เหรอ
เขาขับรถส่งของ คือแต่ว่าก่อนหน้าที่หนูจะอันนี้เนาะที่จะติดต่อเขาได้ทุกวันที่หนูสวดมนต์
อืม
หนูอธิษฐานจิตหนูก็คือ อธิษฐานจิตของให้หลวงปู่ให้ใครเสร็จแล้วทุกครั้งหนูก็จะอธิษฐานให้เขาด้วยคือ
อืม
ให้บุญไปถึงเขาขอให้อย่ามีเวรมีกรรมหรือถ้าหนูติดต่อเขาได้ก็ขอให้แบบเหมือนพูดกันดีๆขอให้เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็พูดประมาณนี้เนาะ
อืม อืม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  อืม
แล้ววันนั้นหนูก็ติดต่อเขาไปพอได้เฟซของหนูก็ติดต่อเขาไปแล้วทีนี้
อืม
เขาก็ไม่รับหนูสักที <chuckles> คือหนูก็นั่งรออยู่2 ชั่วโมงก็ไม่รับสักที
เออ เออเออ
อ่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยพิมพ์ไปว่าพิมพ์ใส่ message ไปว่านี่เป็นหนูนะอะไรเพื่อนสมัยเรียนม.1อะไรอย่างเงี้ยนะจำหนูได้หรือเปล่าหนูมีเรื่องอยากคุยด้วยขอโทรหาได้ไหมอะไรหนูก็พูดไป
อืมอืม อืม
เขาก็เลย ได้เลยหนูก็เลยโทร หนูก็เลยพูดไปเลยค่ะหนูก็บอกว่ามีเรื่องอยากสารภาพหนูก็พูดไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดไปสารภาพไปค่ะแล้วเขาบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรเรื่องมันตั้งนานแล้วเขาไม่ยังจำไม่ได้เลยนะนี่เขาก็พูดอย่างนี้ <chuckles>
อืม อืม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 
เขาบอกเขายังจำไม่ได้เลยโห20
เออ
กว่าปีแล้วใครจะไปจำได้เขาก็พูดอย่างนี้
อืม อืม
หนูก็บอกว่าโอ้หนูน่ะ แบบรู้สึกผิด
อืมอืม
อยากทำให้มันถูกต้องอะไรอย่างนี้นะ
เออเออเออ
หนูก็เลยบอกว่าหนูอยากส่งเงินคืนให้เขาอยากให้เขากรวดน้ำอยากให้เขาทำบุญให้แบบเหมือนอโหสิกรรมให้หนูอะไรอย่างนี้นะคะ
เออเออเออ
หนูก็รู้นะคะว่าบาปบุญน่ะบาปนะทำไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้หรอกแต่ว่า
อื ม
มันทำให้เจือจางลงได้หนูก็เลยคิดว่า
อืม
หนูอยากให้เขาทำบุญให้แล้วก็ใช้หนี้เขาให้อย่างเงี้ยค่ะเขาบอกจะส่งมาทำไมแค่นั้นเอง
อืม อืม
เดี๋ยวเขาน่ะทำบุญตลอดอยู่แล้วเดี๋ยวเขาไปทำให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูบอกไม่เป็นไรหนูก็เลยส่งไปให้น้อง โอนไปให้น้องแล้วน้องก็ส่งไปให้เขาอีกทีหนึ่งอะค่ะ
แล้วส่งมาให้เขาเท่าไหร่
แต่ว่าหนูส่งหนูส่งไปให้เขา3,400
ส่งเท่าไหร่ ฮะ
เขาบอกทำไมส่งมาเยอะจังเลย3,400 บาทค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าหนูส่งไป 100 ดอลลาร์มันแลกได้
อ๋อแสดงว่า <chuckles> ส่งไปนี่บวกดอกด้วยใช่ไหม20 ปี
<chuckles> บวกดอกด้วย
<laughs>
<chuckles> เขาก็เลยบอกว่าโอ้ส่งมาเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูบอกดอกไงตั้ง20
อืม
ปีเขาก็เลยหัวเราะ
<laughs>
<laughs>
อืม
เขาก็เห็นในเฟซเขาก็วันต่อมาเขาก็พาลูกพาเมียเขาไปเที่ยวแล้วก็ไปทำบุญค่ะแล้วอีก2
อืม อืม
วันเขาก็เลยส่งรูปมาให้ดูว่าเขาไปทำบุญเนี่ยทำบุญให้แล้วนะทั้งกับพระกับคนกับสัตว์ทำให้หมดเลยแล้วเขาก็
เออเออ
เหมือน
ดีดี
เอาเงินใส่ซองแล้วก็เขียนชื่อของหนูใส่ซองทำบุญให้หนูด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้ก็เหมือนกลับมาคุยกัน
อืม
แต่ก่อนไม่สนิทกันนะคะตอนที่เรียน
เหรอ
ตอนมไม่ได้สนิทแค่ว่าเรียนอยู่ห้องเดียวกัน
อืม
แล้วทีนี้นะ แล้วจุดพีคมันอยู่ที่ว่า อืม คือหนูน่ะทำงานเอ้ยไม่ใช่ทำบุญน่ะกับวัดไผ่กับวัดอะไรต่างๆของหลวงปู่น่ะทำตลอดแล้วทีนี้น่ะ
อืม อืม อืม
คือหนูโอนไปทีหนึ่ง มันเยอะไงคะ2,000 3,000อะไรอย่างนี้นะ
เงินคิดเป็น
ทางวัดไผ่เขาก็จะส่งเหรียญ
เงินไทยคิดเป็นเงินไทยแล้วเป็นเหรียญ
เงินไทยเงินไทยเงินไทยค่ะ
อ๋อ อืมอืม
แล้วเขาก็จะส่งมันเหรียญให้อย่างเงี้ยค่ะปฏิทิน
อืมอืม
หนูก็เลยบอกว่าให้ทางวัดส่งไปให้เพื่อนหนูหนูก็เลยขอถามก่อนที่จะส่งนะหนูถามเขาก่อน
อืม อืม
ถามว่าเดี๋ยวขอถามอะไรหน่อยสิรู้จักหลวงปู่สวงหรือเปล่าเขาบอก ทำไมจะไม่รู้จักล่ะอะไรเงี้ยคนหนูรู้หมดเลย
อืม <laughs> อืม
<laughs> โอ้ย
ถามถามเพื่อนน่ะเหรอใช่ไหม
หนูบอกว่า
ถามเพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะหนูถามเพื่อนหนูถามเพื่อนว่าคือจะอยากจะส่งให้เขาไงคะอยากส่งหลวงปู่ให้เขาเพราะว่าเห็นเขาคือเห็นเขาแบบขับรถตลอดเขาไปกับ
อืมอืมอืม อืม
แฟนเขาอะค่ะขับรถตลอดส่งของเลยอยากให้หลวงปู่อยากได้ให้เหรียญหลวงปู่ไปคุ้มครองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยถามเขาก่อนว่าเขารู้จักหรือเปล่า
คนที่เราเอาตังค์เข้ามาเนี่ยเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
<chuckles> อืม
ค่ะ โหรู้จักสิทำไมจะไม่รู้จักหลวงปู่ดังจะตายเขาว่าอย่างนี้
<chuckles> แล้วก็คนที่ไหนคนที่ไหน
เขาเป็นคน ขอนแก่นเหมือนหนูค่ะแต่คนละอำเภอคนเขาเป็นคนน้ำพองหนูเป็นคนเขาสวนกวางแต่ว่าหนูแค่ไปเรียนที่น้ำพองอะค่ะก็เลย
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
รู้จักกันเป็นเพื่อนกัน
อืม แล้วในไทยนี่มีญาติพี่น้องอยู่ไหมฮะ
แล้ว มีน้องชายค่ะแต่ก่อนเขาก็มาอยู่ที่นี่แต่เหมือนเขาไม่ชอบเขาก็เลย
อ๋อ
เขาก็เลยกลับไปอยู่เมืองไทยก็มีครอบครัวค่ะมีลูกชายแหละคนหนึ่ง
อืม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ เร็วๆนี้เลย
อืม
ตอนช่วงหน้ากฐินตอนหน้ากฐินอ่ะหลวงปู่จะไม่ค่อยมาเพราะว่าเหมือนหลวงปู่เหมือนหนูคิดว่าหลวงปู่บำเพ็ญเพียรหรืออะไรสักอย่างเนาะ
อืม
จะไม่ค่อยมาแต่ว่าหนูก็สวดมนต์ให้ตลอด แล้วทีนี้นะ
อืม
มันน่ากะ มันออกพรรษาแล้วไงมันออกพรรษาแล้วหนูก็เลยบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่หนูคิดถึงหลวงปู่เหลือเกินไม่เห็นหลวงปู่นานแล้วหลวงปู่ไม่มาหาลูกหาหลานเลยอะไรหนูก็พูดอย่างนี้เนาะ
อืมอืม
อันนี้น่ะหนูก็คือ หนูน่ะ แม่น่ะก็เริ่มกลับมาสวดมนต์กับหนูนะคะแม่ไม่เคยสวดมนต์เลยแม่น่ะ
เหรอ
เห็นหนูทำแม่ไม่ค่อยสบายใจหนูก็เลยบอกแม่ลองมาสวดมนต์สิหนูก็แนะนำให้แม่รู้จักหลวงปู่ด้วยตอนนี้
อืม
แม่ก็สวดมนต์ทุกวันค่ะ
เหรอดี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 
ใช่ค่ะ
อืม
แม่ก็สวดมนต์ทุกวัน แล้วทีนี้น่ะหนูก็บอกว่า เนี่ยน่ะแม่น่ะแกบ่นหนูบอกหลวงปู่เนาะแกบอกว่าโอ้ยทำบุญก็บุญไม่ช่วยเนาะอะไรเนี่ยแกก็พูดไปอย่างนี้
อืมอืมอืม
แม่น่ะแกท้อแท้จะปู่จ๋าหลวงปู่น่ะมาทำให้แกเห็นหน่อยอะไรอย่างนี้นะ
อืม
แล้ววันนั้น หลวงปู่ก็มา
เหรอ
หลวงปู่ก็หนูบอกว่าอย่างนี้ก่อน หนูเล่ามาจบความฝันหนูบอกว่าถ้าหลวงปู่ไม่มาหาลูกนะไม่พูดอะไรก็ได้มาเป่าหัวให้เฉยๆก็ได้หนูว่าอย่างนี้แหละ
อืมอืม อืม
<laughs> คืนนั้นก็มาเลย
เหรอ
ในฝันหนูน่ะ
อืม
มันจะเป็นแบบว่า คือเหมือนหนูกลับเมืองไทยแล้วหนูไปเล่นกับเพื่อนไปเหมือนร้านค้าเหมือนร้านอาหารร้านเหล้าแต่ว่าคือหนูน่ะไม่กินเหล้าไม่กินอะไรนะ
อืมอืม
หนูน่ะถือบอกหลวงปู่น่ะบอกให้หนู กินเจด้วยซ้ำ
เหรอ
หนูก็เลยบอกหลวงปู่ว่าหนูขอคือเขาหลวงปู่ไม่ได้พูดออกจากปากหรอกค่ะแต่ทำให้เห็น
อืม อืม
ในฝันหนูตอนที่ให้หนูกินเจน่ะก็คือว่า
อืม
บอกคือบอกหนูน่ะกลับเมืองไทย
อืม
หิวข้าวมากไปกินร้านไหนก็ไม่เปิดไปกินร้านไหนก็ไม่เปิดมีอยู่ร้านเดียวที่เปิดมันเป็นร้านอาหารเจ
อืม อืม
แล้ว เขาบอก เนี่ยร้านนี้เนี่ยไม่ใช่อยากกินก็จะกินได้ง่ายๆนะเขาต้องจองคิวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืมอ๋อเหมือนเป็นกุศโลบายของหลวงปู่เพื่อชี้ทางให้เราใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ <laughs>
อื ม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้วันต่อมาหนูก็ไหว้พระหนูบอกหลวงปู่ จะให้หนูกินเจตลอดชีวิตเลยเหรอหนูทำไม่ได้หรอกตอนนี้นะหนูขอกินเฉพาะวันพระได้ไหมหนูรู้พูดอย่างนี้เนาะ
พี่อู๋ก็กินมันเฉพาะวันพระนะกินเจ
ค่ะ
อืม
หนูก็เลยกินเฉพาะวันพระ
อืม
กินเฉพาะวันพระได้ประมาณ เจนี่หนูกินได้ประมาณ9 เดือน9 เดือนแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ แล้วทีนี้อันนี้ว่าเล่าความฝันต่อ
อืม
คือในความฝันก็คือ หนูน่ะจะไปกินข้าวกับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนเขาก็กินเหล้ากินอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
หนูไม่กินเหล้าหนูไม่กินอะไรหนูก็เลยจะเดินไปซื้อน้ำที่ร้านค้าร้านนั้น แล้วทีนี้น่ะเงินหนูในมือน่ะหนูมีแค่103 บาท
อืม
103 บาท แล้ว ขณะที่หนูที่เลือกน้ำเลือกอะไรที่จะซื้ออยู่นะ ก็มีคนเขาโวยวายกันว่าหลวงปู่มาหลวงปู่มาอะไรอย่างนี้น่ะ
อืมอืม
หนูก็เลยมองหาหลวงปู่ที่ไหน แล้วทีนี้เขาก็ร่างลงสิออกไปสิเหมือนคนเขาดันให้หนูออกจากร้านเขายังให้หลวงปู่มาหาเขาในร้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่หนูอยากไม่รู้นะหลวงปู่ไหน ในความฝันหนูก็ เหมือนเห็นหน้าไม่ชัดแต่ว่าผอมแล้วก็มากับลูกศิษย์ผู้ชาย
อืม อืม
ลูกศิษย์ผู้ชายแล้วก็เดินมาในร้าน ใครก็บอกว่าหลวงปู่จะมาหาตัวเองใครก็คิดว่าหลวงปู่จะมาหาตัวเองแต่หนูไม่ได้คิดว่าหลวงปู่จะมาหาหนูนะ
อืม
ในฝันนะแต่ว่าหลวงปู่นะเดินตรงผ่าฝูงชนเข้าไปไปหาหนูคนเดียวหนูก็นั่งลง
เออ
แล้วแกก็จับที่หัวหนูแล้วก็แกก็ไล่มนต์ไล่คาถาอะไรไม่รู้มั่ง
อืม
ในความฝันหนูนะแล้วหนูก็ร้องไห้หนักมากหนูไม่ได้พูดนะคะแต่ในจิตหนูขนาดนั้นนะหนูบอกหลวงปู่ว่า น้ำนี่หนูไม่กินแล้ว
อืม
น้ำหนูไม่กินแล้ว เพราะน้ำมันขวดละ10 บาทแต่หนูนะมีเงินแค่103
อืม
บาทหนูบอกว่าหนูนะ
อืม
ร้อยเงินร้อยเนี่ยหนูจะถวายปู่น้ำหนูไม่กินก็ได้
อืม
หนูน่ะจะตัดความตระหนี่ได้แล้ว
อืม
หนูไม่เสียดายในทรัพย์ของหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือในจิตหนูมันคิดแบบนั้นแต่ว่าในฝันนะ
อืม อืม
หนูหลวงปู่ก็เป่าหัวให้นะคะแต่ในฝันหนูยังไม่ได้ถวายนะคะหนูยังไม่ได้ถวายเหมือนที่คิดไว้
อืม
แล้วก็ หลังออกพรรษามันก็เป็นหน้ากฐินใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็สวดมนต์ทุกวันแหละแต่วันนั้นหนูไม่ได้บอกให้หลวงปู่มาหาแต่หลวงปู่มาเองหลวงปู่บอกกฐิน <chuckles> หลวงปู่บอกกฐิน
<chuckles>
อ้าว
อืม
กฐินแล้วบอกแม่หลวงปู่บอกกฐิน
อืม
<chuckles>
<chuckles>
เอากฐินก็กฐิน
อืม
หนูก็เลย ก็ทำ9 วัดก็ทำ คือทำวัดบ้านตัวเองที่เป็นต้นของตัวเองจริงๆน่ะ
อืม
คือทำวัดบ้านตัวเองทำตั้งต้นให้ญาติพี่น้อง6,000แล้วตอนแรกนะหนูว่าจะตั้งต้น
อืม
คือวัดไผ่หนูก็ตั้งหนูก็โอนไปกองนึงแล้วก็วัดต่างๆอีก6 วัดอีกกองนึงแล้วอีกวัดหนึ่งคือวัดเทพ
อืม
คือยังไม่ได้ตั้งยัง หนูยังตัดสินใจ คือน้าอยู่ปทุมเนาะแกก็รอน้า
อืมอืม
นะว่าแกจะไปเองหรือว่าแกจะโอนไปอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
แล้วทีนี้แกก็เลยบอกว่า ถ้ามันตรงกับวันอาทิตย์นะเขาจะไปเองเขาจะไปให้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วหนูก็เลยบอกว่าตอนแรกหนูว่าจะตั้งหนูว่าจะให้แค่3,000แล้วหนูก็เลยจิตหนูมันก็เลยคิดเนาะอ้าว วัดอื่นก็ให้ตั้งเยอะทำไมวัดหลวงปู่หนูให้แค่3,000เองหนูก็คิดอย่างนี้นะ
อืม
หนูก็เลย หนูก็คุยกับแม่มันเลยบอกว่า แม่ 10,000เนาะหนูก็เลยว่างี้ เออมีเงินไหมล่ะแม่ก็ว่างี้ มีแต่มันก็ออกอีกแล้วแหละ <chuckles> หนูก็เลยให้น้าโอนไปให้น้าให้มันครบ10,000น้าก็เลยไปแล้ว
<chuckles>
น้าก็เอาต้นไปตั้งที่ทำงาน ด้วยค่ะแล้วก็มือได้เงินมาสมทบกันก็ได้ประมาณ
อืม
เกือบ20,000มั้งคะ
อืม
ก็ไปน้าเขาก็ไปที่วัดเทพอะค่ะไปแห่กฐิน กับน้องกับหลาน
อืม วันนั้นก็อยู่ในงานด้วยไม่รู้ก็ไม่รู้จักกันได้รู้จักกันจะได้
ค่ะวันนั้นแหละ ใช่ ใช่ แต่ว่าใช่ค่ะ <chuckles> หนูเห็นในคลิปอยู่หนูบอกว่าหนูบอกนะรู้ไหมว่าพ่ออลิชัยนะวันนั้นแกก็ไปนะอ้าวจริงเหรอ
อืม เออ
<chuckles> ไม่รู้แกว่าอย่างนี้คนมันเยอะ
<laughs> เออ
<chuckles>
อืม
ก็ จริงๆนะหลวงปู่นะแกจะสอนหนูตลอดแต่มันเยอะในความฝันนะคะที่หนูว่าที่ว่าตัดความตระหนี่ได้นะคือก่อนหน้านี้นะ
อืม อืม
คือหนูหลวงปู่มาหา แล้วในฝันหนูคืออยู่หนูอยู่กับตาของหนูแล้วตาของหนูนะเรียกหนูว่า เอาเงินมาสิ100นี่จะถวายหลวงปู่นะหลวงปู่นั่งบนแคร่ไงคะ
อืม อืม
จริงๆนะหนูมี เงิน100นะหนูมีแต่ว่าหนูบอกไม่มีหรอกตามีแค่40นี่จะเอาไหม <laughs>
<laughs>
หลวงปู่ก็ไม่พูดอะไรนะแกก็นั่งหัวเราะอยู่แกก็นั่งหัวเราะแกคงรู้ว่าหนูเนี่ยยังตัดความตระหนี่ไม่ได้ <chuckles>
อืม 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 อืมใช่
แกก็ทำให้หนูเห็นหลายอย่างค่ะก็ทำให้หนูเห็นหลายอย่างถึง แล้วก็หนูก็เลยตัดได้
อืม
ทำให้หนูเห็นว่า ทุกอย่าง มันเป็นเพราะการกระทำของหนู
อืม
ถึงไม่ใช่ในชาตินี้ก็อาจจะชาติที่แล้วมันก็เลยส่งผลแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็หลวงปู่ทำให้หนูคือถ้าหนูสงสัยอะไรถ้าหลวงปู่ไม่มา หลวงปู่ก็จะทำให้แบบอื่นที่ทำให้หนูรู้ทำให้หนูเข้าใจ
อื ม
คือเหมือนไปเจอ วิดีโอ ที่ทำให้รู้จักพระพุทธศาสนามากขึ้นรู้จัก
อืม
บาปกรรมรู้จักอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหลวงปู่จะทำแบบนี้ตลอด
อืม สำหรับเรื่องราวของคุณเหมียว นับว่าเป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดี ถึงการประพฤติและปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม และหลวงปู่ยังเป็นผู้ชี้แนะให้เห็นถึงอดีตที่เคยทำความผิด โดยครั้งแรกไม่ยึดถือสัจจะที่ได้ให้ไว้กับหลวงปู่สวง จนกระทั่งลูกสาวที่เพิ่งคลอดต้องมารับกรรมที่ไหล่หัก น้องต้องได้รับความเจ็บปวดที่ไหล่ถึง3 เดือน กว่าที่กระดูกจะประสานกัน และครั้งที่สอง การเอาเงินเพื่อนมาเป็นของตนเองโดยที่ไม่บอกเพื่อน จนกระทั่งได้ใช้ความพยายามหาทางใช้หนี้ที่ตนเองเป็นผู้ก่อได้สำเร็จ แต่บาปบุญคงช่วยได้บ้าง อย่างน้อยความรู้สึกดีๆที่คิดว่า เราได้ใช้หนี้ให้เขาไปแล้ว มันจะเป็นความรู้สึกที่ดีๆที่เราได้ชดใช้หนี้กรรมในส่วนนี้ ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขออวยพรให้น้องเหมียวและครอบครัว จงมีแต่ความสุข หลวงปู่สวงคุ้มครองครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ